โอเค สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมมาวินกันอีกเช่นเคยในแมป Arise Crossover ซึ่งได้มีการอัปเดตเข้ามาใหม่เนาะ ซึ่งเป็นอัปเดตที่ดีมากๆในการหา rank N เนาะ เออ ในการหา rank N เนี่ย มันง่ายขึ้นเยอะ นี่ ซึ่งอ่ามันจะ add relic เข้ามา สอง ตัวเนาะ เออ relic นี้ก็คือจะเป็น Black Monarch อะไรสักอย่างนี่แหละ เออ จะบวก ร้อยสามสิบ ให้แบบว่าข้าม rank ไปในการสกัดเงาที่สำคัญก็คือมันเป็นอ่าของ N บวกเนาะ ร้อยสามสิบ อันนี้ได้จากอ่า Monarch อีกอันหนึ่งคือจะเป็น I Ascension เนี่ย มันจะเป็น relic ที่ข้าม rank ให้เราสกัดง่ายขึ้นเหมือนกันนะ แต่จะเป็น drop จากรูปปั้นไอ้สองอันเนี้ยเนี่ยพี่ก็ได้มาแล้วแล้วก็ย้ำนะครับอ่าอันเนี้ยได้มาจาก dungeon solo ที่เป็น double เท่านั้นนะ เออ แล้วก็ที่มันอัพมาใหม่ นี่เลยครับ นี่ rune double dungeon เราสามารถ craft ได้ใช้อ่าใช้เพิ่ม rank สิบ อันในการ craft เป็น double dungeon เออนี่ หรือว่าเราจะซื้อก็ได้นะ ทั้งหมดมัน ร้อยเก้าสิบเก้า ticket เออ แล้วก็ที่มันอัปเดตมาใหม่จะเป็นอ่า game pass ใหม่ นี่เลย game pass ใหม่ก็เป็นอ่านี่ Ultra Storage นะหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เออหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า game pass เนี่ย อันเนี้ย แล้วดูนะ ถ้าเรามี game pass ไอกระเป๋าหมดนะ ดู นี่พี่ได้ซื้อมาละ ticket เราเก็บได้สี่พันห้าผงหกพันหกพันหกพันนี่ rune เราเก็บได้สามสิบเออ แล้วก็น้ำยา นี่เลย เออ แล้วก็อ่าพี่ก็จะแจกโค้ดใหม่เนาะ เออ ซึ่งเป็นโค้ดที่เพิ่งมาเลยนะ เออ โค้ดใหม่ก็จะเป็นนี่เลยครับ ตามนี้เลยนะครับ โค้ดใหม่ นี่เลยนะครับ L O A D O U T S นะ โหลดเอา นี่ ก็จะได้ตั๋ว ตั๋วมาเนาะ แล้วก็โค้ดนี่ โหลดเอาสองปึ๊บ อันนี้เหมือนจะได้น้ำยาเนาะ แล้วมีอีกสามโค้ดนะทุกคน เออ โหลดเอา โหลดเอา โหลดเอาธรรมดา โหลดเอาสอง โหลดเอา fix นะ นี่เลยสามโค้ด ตุกตุกสำหรับอัปเดตเนี้ย นี่ได้ potion มา ดูได้ potion มา อ่ะ แล้วก็มันจะมีระบบนี่นะครับทุกคน โหลดเอา นี่เราสามารถทำเป็นเซตได้แล้วนะ เซต damage เซตสกัดเงา เซต drop เออ วิธีทำก็คือ อ่า มันสมมุติว่าตอนนี้พี่ทำสามใช่ปะแล้วก็แค่เอาออก แค่เอาออกเนาะ อ่า อ่า เดี๋ยวพี่จะว่าว่าจะทำเป็น อ่า ดาวอ่า สายแบบสกัดเงาเนาะ ที่ไม่ใช่เพิ่ม rank อ่ะ โอเค นี่นะ พี่ก็จะใส่เป็นนี่ relic ปึ๊บ แล้วก็ relic นี่ เพิ่มในการสกัดเงา เออ เนี่ยมันเหมือนมันได้ buff มานะ สกัดเงาอะเห็นปะเออ แล้วก็เรากดคำว่า edit นะ ปึ๊บ มันก็จะให้เลือกว่าเราจะ save ไหน loadout หนึ่ง loadout สอง loadout สามแล้วเลือกอ่าของพี่มัน save ไปหมดแล้วสามอันอะพี่ก็เลือกเป็นอันสี่ปึ๊บเห็นปะพอเรามากด อ่ะตอนนี้เราใช้สาม drop อยู่ปึ๊บ เห็นไหมเออ อันนี้ดีมากเลยนะ อ่า ที่มันอัปเดตมาใหม่ เทคนิค อ่า เทคนิคการเพิ่มเวลแบบไวๆนะ เออ นี่เลย เทคนิคการเพิ่มเวลแบบไวๆ แล้วก็กดอันนี้เลยนะ น้ำยา น้ำยา อี เอ็กซ์ พี ซึ่งบางคนอาจจะรู้ แต่บางคนอาจจะไม่รู้เนาะ แล้วกด แล้วกดน้ำยาเลยนะ แล้วก็มารับ quest นี่นะครับ quest ที่พี่เคยบอกในคลิปที่แล้วเนาะ quest ที่มันได้ อี เอ็กซ์ พี แบบสองหมื่นห้า อ่ะ เนี่ย ไอ้ quest ที่แบบ เนี่ย เบลุกับ อ่า สโนเนาะ เนี่ย เนี่ย แล้วกดเลยนะ กดรับเลย เราต้องมีน้ำยาด้วยนะ โอ้โห ดูเวล ห้าเวล ดู ห้าเวล บวกน้ำยา อ่ะ อีกอันหนึ่ง อันนี้ห้าเวล โอ้โห เก้าเวล แปดสิบสาม จากเจ็ดสิบขึ้นมาสิบเวลอ่ะทุกคน โอ้ อันนี้ดีมาก ดีมาก เทคนิคนี้ใช้ได้ทุกอันเลยนะ อ่า เหมือนอันนี้ก็ได้ เนี่ย ไอ้พวกเนี้ย อ่า เราต้องกดน้ำยาก่อนเห็นปะ เห็นไหม มันขึ้นอย่างไวเลยนะ เออ มันขึ้นไวมาก เออ เพราะปกติมันได้ประมาณ สองสามหมื่นก็เวลมันจะขึ้นได้ไม่เยอะมากนะ แต่ถ้าเรากดน้ำยาอย่างเงี้ย เออ นี่เลยนะ เทคนิคสำหรับใครที่แบบอยากขึ้นเวลไวๆ เรายอมเสียแค่นิดเดียว เนาะ เออ เสียน้ำยาแค่ อ่า ลงทุนซื้อน้ำยาเนาะ แต่ quest อะ quest อะ ไอ้ quest สองอันนั้นอะ คือเราต้องทำให้เสร็จ แต่เราอย่าเพิ่งเปิดนะ นี่เลย ที่ได้มา นี่เลย ไอรอนกับอิกลิต ไม่ใช่เลย เบลุแรงเอ็น เออ เนาะ อืม แล้วก็ที่มันอัปเดต อ่า สำคัญสำคัญที่ อ่า จำเป็นต้องรู้เนาะ ก็คือมันจะปรับ อ่า มันจะ buff อ่า relic สกัดเงา สโนเกิดมาตอนนาทีสามสิบนะ เออ แล้วไม่ปรับสโนนาทีสามสิบ อ๋อ อันนี้ก็คือปรับเรื่องของ อ่า ultimate rank เนาะ ที่ทำเป็น เอส เอส อะ ใช้เป็นห้าเนาะ เออ ในการ craft อ่า มันก็จะมีอัน อันใหม่เนาะ เออ ไอ ไอนี่แหละ เว weapon potion ก็คือเพิ่ม damage เพิ่ม damage ให้เงาเอ้ยให้ดาบนะอ่าเพิ่ม damage ให้ดาบ อืม เพิ่ม damage ให้ดาบมาเป็น potion เนาะแล้วก็นี่นะสำคัญเลยก็คือ อืมเราตอนที่เราทำ quest ใช่ปะเราแบบ snow เราตีไม่ทันมันมีแบบพวกที่ใส่ ดี พี เอส ตีทีเดียวคือหาย อันนี้มันปรับแล้วนะ Max Damage per hit on snow ก็คือเหมือนแบบมันจำกัดไว้เนาะเออ มันจำกัดไว้ แต่ยกเว้นเซิร์ฟที่มีแค่คนเดียวเนาะเออถ้าเซิร์ฟมีคนเดียวก็ มันจะตีทีเดียวยังตายอยู่เนาะอ่าแต่อันนี้ไม่ไม่ไม่แล้วนะ เออ เออ แล้วก็โค้ดก็อย่างที่พี่บอกไว้เนาะ ก็หลักๆก็จะมีแค่นี้ก็จะหลักๆก็ เหมือนเป็นอัปเดตที่แก้อะไรนู่นนี่มากกว่าแล้วก็ นี่เนาะเออ ก็คือหลักๆที่สำคัญก็คือของ relic นะเออ patch เนี้ยอืมเหมือน relic relic ก็สำคัญ เออ ดาบก็เหมือนเดิมอืมไม่มีอะไรมากเนาะเออสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่แล้วเนาะใครอยากดูคลิป ไหนๆก็มาคอมเมนต์